สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำ quest เนื้อเรื่องของ Miranda ตอนที่ ยี่สิบ นะครับ เราเข้ามาที่ท่าเรือปั๊บ ทอริโน่ก็จะบอกว่า Miranda ทำไมเราไม่ไปหาพี่สาวของฉัน บางทีเขาอาจจะให้อะไรเกี่ยวกับพีโต้ตอนนี้ได้นะ โอเคนั้นไปกัน
Oh, you setting sail?
ครับ ไปที่โรงแรมเมืองจีนัวครับ มาถึงเมืองจีนัวแล้วครับ ก็ไปที่โรงแรมครับ อ่า ขึ้น quest ใหม่เลยครับ นักผจญภัยผู้ยิ่งใหญ่ อ่า มาทินดา ยินดีต้อนรับ Miranda อ่า เจอพี่โตของเราที่ ฉันไม่อยากจะเชื่อสิ่งนี้เลย โอ้ พี่โตคุณกลับมาละ จุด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  Miranda ฉันได้ข่าวดี เดี๋ยวก่อน มาทินดา อย่าเพิ่งพูดมันสิ <laughs> เกี่ยวกับการแข่งขันของคุณนะ โอ้ พอได้แล้วนะ มารินดาบอกว่าเกิดอะไรขึ้นเหรอ ได้โปรดบอกฉัน มารินดาก็บอกว่า ฟูฟู มันดูเหมือนว่า คุณจะในที่สุดก็จะชนะ พี่โต้นะ อะไรนะ จริงเหรอ ฟูฟู ฉันไม่ได้โกหก คุณนะ คุณน่ะเป็นนักผจญภัยผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองจีนัวแล้วตอนนี้ <laughs> เย้ ทาริโน่บอกว่ายินดีด้วย Miranda ฉันรู้ว่าคุณสามารถทำมันได้ ปิโต้บอก ฉันก็ยังไม่สามารถจะเชื่อมันได้เลยนะ คุณแน่ใจหรือข้อมูลนี้มันถูกต้องเนี่ย มารินดาก็บอกว่า ท่านเจ้าเมืองได้ยืนยันกับเรื่องนี้ด้วยตัวของเขาเอง Miranda เป็นนักผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเมืองจีนัว นั่นแหละ มันเป็นข้อมูลที่ถูกต้องแล้ว ว้าวว้าวดีจังเลย ดีจังเลย มิสเตอร์พีโต้ ทำไมคุณไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ของคุณล่ะ โอ้ มันยังไม่ได้ขนาดนั้นหรอก นี่ยังไม่ได้เป็นจุดสิ้นสุดของชื่อเสียงนะ ฉันจะเอาคืนเจ้า <laughs> ในอีกไม่นาน เออ ปีโต้ <laughs> เขาไปละ เขาไม่ สามารถยอมรับความอับอายในตอนนี้หรอก <laughs> นั่นน่ะคือสิ่งที่ เจ้าคุณกำลังจะทำอะไรตอนนี้เหรอ คุณชนะการแข่งขันแล้ว มันยังไม่จบหรอกนะ พีโต้เขายังไม่ยอมแพ้ เออ ที่รักเออ ถ้าคุณกำลังวางแผนจะทำอะไรต่อไปล่ะ แน่นอน ฉันกำลังตามพีโต้ไป
Welcome to the best tavern in the world.
เราไปที่ท่าเรือเมืองจีนัวครับ โอ้ คุณผู้หญิง Miranda ผมได้ข่าวมานะ คิดว่าคุณ ได้สู้กับคุณพีโต้ เขาพูดกันว่าพีโต้ได้แล่นเรือออกไปแล้วล่ะ เขาดูเหมือน จะตั้งใจจะ ต่อสู้นะก็สู้ๆของเขา หรือว่าพีโต้พูดว่าเขากำลังมุ่งหน้าไปที่ไหนไหม ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เขาบอกว่าเขากำลังจะไปค้นพบ เอลอะไรสักอย่างหนึ่ง เอลอะไรสักอย่างเหรอ หรืออะไรมันควรจะเป็นสิ่งนั้นน่ะ บางที ครอบครัวฟันโก้ที่เมืองลิสบอน ซึ่งเป็น คนที่รับ quest นะครับ และให้ quest ได้ด้วย อาจจะรู้เรื่องเหล่านี้ดี อ๋อเหรอ พีโต้ต้องติดต่อกับพวกเขาแน่เลย ใช่ไหม บางทีเราควรจะถามพวกเขา ว่าเขากำลังมองหาอะไรอยู่ ถ้ามันเป็นสิ่งที่ เขาต่อสู้กับเรา ในไม่ช้าไม่นานเราก็ต้อง มุ่งหน้าไปหาเขา อืม
Oh, you setting sail?
แล้วเราไปที่ ครอบครัวฟอนโก้นะครับ มาถึงเมืองลิสบอนนะครับ ไปที่เอสเตทฟอนโก้ครับ อ่า มาโคเป็นคนรับใช้อยู่ในครอบครัวฟันโก้นะครับ อะไรนำคุณมาที่นี่วันนี้อ่ะ มิเรนดาก็บอกว่า พวกเราจะสามารถพบท่านดุกได้ได้ไหมคะได้โปรด พวกเราอยากจะถามบางสิ่งเกี่ยวกับมิสเตอร์พีโตคอนติ คุณพีโตคอนติเหรอ ดีเลย ได้โปรดรอสักครู่นะ หลายนาทีต่อมา อ่า ลีโอฟันโก้ พ่อของชูเอา โอ้ คุณผู้หญิงมิรันดา คอยอยู่สักครู่เลยนะเนี่ย สวัสดีค่ะ ท่านดุกฟอนโก้ คุณเป็นยังไงบ้างคะ ฉันก็ดีทีเดียวละ อะไรนำคุณมาที่นี่วันนี้อ่ะ ความจริงคือ ฉันได้แข่งขันชื่อเสียงกับพี่โต้ตอนนี้นะคะ ฉันคิดว่าคุณอาจจะรู้ว่าอะไรที่เขากำลังมองหาอยู่ในขณะนี้ เฮ้อ <laughs> ด้วยข่าวลืออย่างนี้มันดูเหมือนว่าเขาต้องการจะมองหาบางสิ่ง ซึ่งขึ้นต้นด้วยคำว่า L L เหรอ หรือว่าสิ่งที่เขาหาสำหรับ L นั้นคือ L เอลโดราโด อะไรคือ เอลโดราโด หรือคะ มันเป็นสถานที่รกร้างในตำนาน อยู่ในโลกใหม่นะ ซึ่งลือกันว่ามันเต็มไปด้วยทองคำ โอ้ไม่นะ ถ้าพี่โต้เขาค้นพบสิ่งอย่างนั้นเนี่ย เขาคงต้องชนะแน่นอนเลย เราจะต้องค้นพบมันก่อนที่เขาทำได้ เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> เลียวฟอนโก้บอกนั่นมันอันตรายมากเลยนะที่จะไปที่โลกใหม่ตอนนี้เนี่ย ฉันได้ยินว่า พวกผู้รุกรานไปยึดครองพื้นที่ที่โลกใหม่ แล้วก็เดี๋ยวก็ก็ต้องทำสิ่งที่ผิดแล้วผิดอีกเออพวกผู้รุกรานเหรอคะ แล้วก็มีโจรสลัด อยู่รายล้อมแถวๆนั้นมีอิทธิพลมากด้วย สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยอันตรายมากเลยนะ อันตรายกว่าเมื่อก่อนด้วย เทอริโนบอก Miranda บางทีเราควรจะคิดใหม่นะ แต่พีโต้เขาต้องการ จะต้องเดินออกเดินทาง แม้ว่าจะมีอันตราย ใช่ไหม ดิโอฟอนโกก็บอกว่า ฉันเชื่ออย่างนั้นนะ เขาก็วางแผนที่จะสำรวจหาเอลโดราโด เป็นเวลานานแล้วล่ะ ฉันคิดว่า เขาก็ได้ตะเตรียมแผนของเขา แล้วก็ทำมันขึ้นมา แต่ว่าดูเหมือนมีบางสิ่งเกิดขึ้น ที่อาจจะเปลี่ยนใจของเขา ฉันรู้ว่า เขาไม่ใช่นักผจญภัยธรรมดาหรอก แต่ฉันก็ไม่มีทางจะหยุดเขาได้หรอกนะ แต่ฉันรู้ว่า เขากำลังหาโลกใหม่อยู่ ดังนั้นเราคงไม่สามารถคอยที่นี่ได้นะ เราต้องตามเขาไป ฉันคิดว่าฉันก็ไม่สามารถหยุดเจ้าได้เหมือนกัน แต่ว่าโปรดระมัดระวังล่ะ คุณสามารถออกไปเหมือนกับนักผจญภัยคนอื่น แต่ว่า คุณมีเพียงชีวิตเดียวนะ อย่าให้สูญเสีย อืม ดูซิให้ทำอะไรต่อ ไปที่ท่าเรือครับ อ่า เทอริโนก็จะบอกว่า Miranda คุณแน่ใจหรือว่าจะไปที่โลกใหม่จริงๆ แน่นอน ชูป้าบอกว่ามันอันตรายเกินไปนะ พวกเราควรจะคิดดูใหม่ก่อนที่จะสายเกินไป Miranda ก็บอกว่า ฉันรู้ว่ามันอันตรายมากเลย แต่เราต้องไปนะ พีโต้เขาเสี่ยงอันตรายยิ่งใหญ่ เพราะว่าเขาต้องการแข่งกับฉัน ฉันไม่สามารถที่จะปล่อยเขาคนเดียวแบบนั้นได้ ชูป้าบอกว่าฉันเห็นแล้ว คุณพีโต้เขาเป็นบุคคลสำคัญสำหรับคุณ ไม่ มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอก มันไม่ใช่แต่จุดๆๆๆ ฉันก็ไม่รู้นะ อย่างไรก็ตาม ฉันคิดว่าเราต้องไปละ เทอริโนบอกว่า นั่นมันเป็นสิ่งที่เหมือนอย่างกับคุณเลย <laughs> มิรันดาเอาแต่ใจ <laughs> ฉันเดาว่าเราต้องไม่มีทางเลือกนอกจากต้องไปกัน เราไม่รู้หรอกว่าเมื่อไหร่เราจะต้อง ต้องถูกโจมตีต่อสู้อะไรด้วย ดังนั้นต้องแน่ใจว่าเราต้องเตรียมพร้อมสำหรับทุกสิ่ง เราจะต้องเตรียมอุปกรณ์ที่ดีที่สุด อย่างไรก็ตาม ฉันคิดว่ามันจะดีกว่านี้ถ้ามีถ้าคาชูป้าได้อยู่ที่เมืองจีนัวอ่าไม่อยากให้คาชูป้าไปด้วย ไม่ ฉันต้องไปด้วย คาชูป้า ฉันต้องไป ฉันไม่สามารถละทิ้งบ้านเกิดของฉัน เหมือนอย่างนี้ มันไม่สำคัญหรอกว่ามันจะอันตรายแค่ไหน แต่จุดๆๆคุณอย่าประเมินฉันต่ำไป ฉันแข็งแกร่ง เหมือนกับ Miranda นะ คาชูป้า ฮ่าฮ่าฮ่าก็ไม่เลวนะคาชูป้า อ่า ดีเลย อย่างนั้นพวกเราก็ได้เวลาไปด้วยกัน ฟันฝ่าอุปสรรคด้วยกัน เออ ดีละ ไปที่โลกใหม่กัน โชคชะตาของเรา คือบ้านเกิดของคาชูป้า วอลเลนคุส โอ้ขึ้นได้
Ah, are you setting sail?
ชื่อเสียง ครับ ไปเมืองวอลเลนคุส มาถึงเมืองวอลเลนคูสแล้วครับ ทีนี้พอดีผมมี quest ต่อสู้ด้วยนะครับ ก็เล่นพร้อมกันไปเลยนะครับ ไม่รู้ quest ไหนจะมาก่อน <laughs> quest ไปคุยกับ quest สู้ ดูพร้อมกันนะครับ อ่า quest สู้มาก่อนนะครับ อ่า เก็บนี่ เก็บนี่ ผมได้ดาบโกไลแอตนี่ดาบเบลอเลย เอ้าฟันได้ไหมอืออ้อยยะอ้าวป้องกันก่อน โอ้ยยะอ๋อป้องกันอีกทีนึง โอ้เขาเล่นแอบสลูดเลย โอ้ยเจ็บนะเนี่ย เอาไปเลย นี่ โอ้กันได้อีกเว้ย เอานี่ ทิ่มมันเลย เรียบร้อย อ๋อเรียบร้อย เก็บได้ตังค์แล้ว <laughs> ไหนๆก็มา โอเค กลับไปในโรงแรมต่อ เทริโนว่า ดูนั่นสิ อ่า นี่ไงพวก Conquistador ก็คือพวกลูกลานเนี่ย เจ้า ในที่สุดเราก็ได้พบกันอีกนะ <laughs> ตัวเดิมที่เราตอนนั้น Miranda กับเทริโนไปช่วยคาชูป้า เราต้องแน่ใจว่าเจ้าจะไม่สามารถทำลายแผนของเราอีกยาวนานเลย ตายซะเถอะ ไอ้ยะ เออ ไม่มีทางแล้วที่เราจะต้องหลบหนีแล้วเนี่ย มาสู้กัน อ่า มา กีสู้ไปรอบหนึ่งแล้ว ซ้อม อ่า เออ เจอดาบโกเลแอตหน่อย อ่ะ เอาป้องกันก่อน โอ้ย เจ็บนะ เอาทิมมาเลย อ่า ฟันนะ เออ เอาอีกทีไอ้โอ้ เหนียวเหนียวยังเลย เอากัน โอ้ มันใช้แอบสลูดโอ้ย โอ้ย โอ้ย เอาเลย เย้ทิมเลย นี่ไง เรียบร้อย <laughs> กว่าจะได้ เออ อ่า ไม่หนีแล้ว วันนี้เราสู้แล้ว โอ้ย ไม่สามารถจะเป็นแบบนั้นได้นะเนี่ย ฉันแพ้อีกแล้ว เจ้าต้องคอยก่อนนะ เจ้าต้องจ่ายสิ่งเหล่านี้ในคราวหน้าที่เราพบกัน แค่นี้ต้องชำระ <laughs> อ่า นี่มันจบแล้วนะ ดูสิ ดูสถานที่นี่อันตรายจริงๆเลย แต่ว่าเราก็ไม่สามารถกลับไปบ้านตอนนี้หรอกนะ เราต้องหาพิโต้ ใครเนี่ย เจ้าของโรงแรม อ่า คุณปลอดภัยดีใช่ไหม ใช่ มันไม่เป็นอะไรหรอกสำหรับพวกเรา อย่างไรก็ตามถ้าคุณเห็นใครบางคนที่ชื่อพีโต้อยู่แถวนี้หรือเปล่า อ๋อ คุณหมายถึงนักผจญภัย ซึ่งเขามาที่นี่นะ แต่ว่าเขาจากไปแล้วล่ะ แล้วรู้ไหมครับว่าเขาไปที่ไหน ฉันคิดว่าเขาไปที่เมืองโทจิโร่ ขอบคุณค่ะ เทริโน คาชูป้า ไปกัน โปรดระมัดระวังนะ มึงมีพวกลูกลานอยู่แถวนั้นเยอะเลย อ่า เราไปที่โรงแรมเมืองโทชิโร่ครับ มาที่เมืองโทชิโร่แล้วครับ ไปโรงแรม ดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น ดูเหมือนว่าพวก เอ่อ ลูกลานจะอยู่ที่นี่เหมือนกัน นั่นและถ้าจะเป็นพีโต้ โอ้ขอบคุณ ถ้าฉันไม่คิดว่ามีใครจะสังเกตพวกเรานะ อ่านี่อีกแล้ว เฮ้ย พวกเจ้าพูดอะไรเกี่ยวกับฉันหรือเปล่า อ่า เจ้าของโรงแรมว่าท่านครับผมพูดว่าท่านควรจะจ่ายสำหรับสิ่งนี้เอากินแล้วไม่จ่ายตังค์หรือไอ้พวกผู้ลูกลานี้ทำเบงฉันไม่รู้ว่าเจ้าพูดถึงอะไรนะพูดมาให้ชัดเจนดิอืมเออผมจะพูดว่าจุดจุดจุดก็ก็ไม่เคยเจ้าของโรงแรมก็กลัวพวกนี้เหมือนกันนะอ่าพีโต้มาแล้วเฮ้พอนพอได้แล้วอะไรนะเจ้าพูดอะไรกับฉันอย่างนั้นน่ะฮะเจ้าทำให้ฉันหมดอารมณ์ดื่มเลยนะฉันคิดว่าฉันควรจะต้องทำอะไรสักนิดหน่อยแล้วอ๋อหล่นหาที่แล้วนะเนี่ยฉันจะทำให้เจ้าแน่ใจว่าเจ้าจะไม่สามารถลิ้มรสรสชาติอะไรอีกเลย <laughs> พี่โต้เอ๊ะ Miranda จะมาทำอะไรที่นี่เนี่ยแย่แล้วนั่นไอ้สาวน้อยนี่อีกแล้ว <laughs> เอ้ยเจ้าจะสั่งสอนบทเรียนให้รู้สึกสักหน่อยฉันจะจัดการผู้หญิงคนนี้เองอายาเอาสู้กันอีกรอบครับมาเจอดาบยักษ์โกเลแอตหน่อยโอ้ Miranda ถือสองมือเลยเอ้าฟันชั่วเอากันได้อีกเว้ยเอากันป้องกันก่อนโอ้ยโอ้ยเจ็บนะเอาเลยทิมมันเลยอ่าจะไม่ตายง่ายๆเว้ยเอาป้องกันก่อนโอ้เรากันได้กันอีกทีนึงอ่ากันได้เว้ยเอาละ Absolute Power Attack เจ้าเฉาะมาเลยเรียบร้อยโอเคอ้าวพี่โตว่าเอาละจะสงบได้หรือยัง <laughs> โทริโนว่า Miranda พี่โตอยู่ในอันตรายแล้วนะเรารีบไปช่วยอีกครั้งเลยเอ้ยเจ้าสาวน้อยนี่เรารีบเพ่นกันเถอะแล้วลองไปรายงานกัปตันกิ้วมีหัวหน้ามันด้วยเหรอขอบขอบคุณครับอืมเจ้าของโรงแรมบอกพวกเรายินดีนะพี่โตบอกว่า เออเราก็ได้ทำสิ่งที่พวกเราสามารถจะทำได้นะ นั่นคือพีโต้ ซึ่ง เขาไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยนะ อย่างนั้นก็ตาม เจ้ามาทำอะไรที่นี่นะเขาพูดกับมิลินดานะ เออ ฉันมาหยุดพวก นักผจญภัย ละลานอืม เอ๊ะ <laughs> อ๋อ นักผจญภัย ประสบการณ์น้อย <laughs> เหมือนจะว่าปีโต้ ฉันรู้ว่าโลกใหม่นี้มันอันตรายใช่ไหมคุณ ทำไม คุณถึงมาที่นี่ล่ะ เอ๊ เจ้าพูดอย่างกับเจ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ นักผจญภัยเป็นบางสิ่งที่ มีความเสี่ยงต่อชีวิตของคุณเหมือนกันนะ ถ้าคุณล่องเรือ เพราะว่าคุณต้องการ จะ สู้กับฉัน ฉันแนะนำว่าคุณควรจะยอมแพ้และกลับบ้าน <laughs> กลับบ้านเลยไอพี่โตกลับบ้านเลยอ่ะ มิลินดาบอกว่า ฉันไม่ต้องการได้ยิน เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับนักผจญภัยที่ต้องสูญเสียชีวิตของเขา จากความทะเยอทะยาน ในการ แสวงหา อะไรเนี่ย พูดย้อนครับ <laughs> เพราะว่า ในหลายตอนที่ผ่านมาตอนที่เขาปฏิเสธมิรันดาพิโต้ก็พูดคำนี้กับมิรันดาเหมือนกัน <laughs> เจ้าเอาฉันละ เอาคืน <laughs> ฉันก็ ไม่ได้ปฏิเสธ สำหรับตัวฉันเองนะ แต่ว่า เมื่อ โลกใหม่เป็นสถานที่ที่เป็นอย่างเงี้ย ฉันดูเหมือนมันจะมีหลายๆกลุ่มที่ก่อปัญหาขึ้น เห็นเห็นเห็นว่ามีปัญหาหลายๆอย่างเกิดขึ้นเออ นั้นก็ บางคนที่ฉันต้องการที่จะพบ คาชูป้า มาทางนี้เลย คาชูป้าเหรอ คาชูป้าก็อธิบายทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาอืมเพราะว่า บ้านบ้านเมืองของคาชูป้าก็ถูกผู้ลุกรานทำลายนะ และดังนั้น พวกเขาก็ เผาหมู่บ้านของฉันแล้วก็ฆ่าทุกๆคนที่เหลือโอ้น่าน่าสงสารมากๆเลย แย่มากๆเลย พวกมันทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ย พี่โต้ มีบางสิ่งที่พวกเราควรจะทำ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ พวกคนเหล่านั้นนะมันเป็นกองทัพเลย แต่ว่าพวกเราไม่สามารถปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น บางทีฉันควรจะถามดุกฟันโก้สำหรับความช่วยเหลือ ดุกฟันโก้เหรอ ซึ่งครั้งหนึ่งเคยมีนักผจญภัยกาลาสีสูญหายไป แล้วก็พยายามจะยึดครองโลก แล้วก็สถาปนาอ่ามีตอนที่เกี่ยวข้องกับของชูเอาแล้วครับ เป็นผู้ร้ายที่อยากจะยึดครองโลกโดยอาศัยโลกใหม่เป็นฐานทัพนะครับ แล้วก็สถาปนาชาติใหม่ขึ้นมาอยู่ในโลกใหม่นี้ แล้วคนคนนั้นก็ได้พ่ายแพ้ ซึ่งแผนการนั้นก็ได้ถูกจัดการโดยชูเอาฟันโก้เป็นแอดมิรัลกัปตันอีกคนนึงนะครับ ถ้าท่านผู้ชมยังไม่ได้ดูก็สามารถเข้าไปชมได้ที่ผมทำเรื่องราวของชูเอาไว้นะครับ และเรื่องเหล่านี้ก็เกี่ยวข้องกับครอบครัวของฟันโก้อ๋อฉันเห็นแล้ว ดังนั้น ครอบครัวของฟันโก้ก็ต้องให้เราใช้ความเข้มแข็งของพวกเขา ดีเลย ดังนั้น คุณควรจะกลับไปที่ลิสบอนแล้วก็ไปถามท่านดุกเพื่อช่วยเหลือพวกเรานะ แล้วคุณล่ะ ผมก็จะอยู่ที่นี่และรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับพวกศัตรู บางทีฉันอาจจะค้นพบจุดอ่อนของพวกมันเออพวกเราก็จะสามารถจัดการงานตรงนี้ได้นะ เมืองซันโตโดมิงโกคงเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยในการพบกันอ่าได้เลย แล้วฉันจะพบคุณที่โรงแรมเมืองซานโตโดมิงโก ดี พวกเขาพูดว่าการตีเหล็กต้องตีตอนร้อนๆ นั่นรีบเลยนะ
I'll continue moving forward.
โอ้เลเวลค้าขายขึ้น เล เวลต่อสู้ขึ้น
I can't be satisfied here.
อ๋อได้ประสบการณ์เยอะเลยครับ เอาครับ ไปหาท่านดุกที่เมืองลิสบอนนะครับ